สั่งครับเมนูนี้ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลาโอ้โหดู เป็นร้านเกื้อนะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ครับผมนี่บรรยากาศบอกเลยตอนช่วงเย็นๆนี้บรรยากาศดีมาก มีทั้งเครื่องดื่มและเบเกอรี่นะฮะที่ร้านเขาจะเป็นอาหารสไตล์พื้นบ้านนะพลาดไม่ได้ก็คือแกงหมูชมวงเนี่ยถ้ามาระยองนี่ก็ต้องเมนูนี้ฮะหมูชมวงนุ่มมากครับผมรสชาติเปรี้ยวหวานทำมาดีเลยสายอาหารพื้นบ้านนี่ต้องโดนเมนูนี้ฮะพริกแกงเนื้อกระวานอ่อนบอกเลยว่าหอมสมุนไพรมากไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่หวานหวานเค็มๆไก่ทอดมาดีกรอบมากครับเคลือบเป็นคาราเมลแบบนี้เลยนี่แล้วที่ร้านเขาเป็นร้านอาหารและเป็นคาเฟ่ไปตามมาทานนี้มาได้เลย สามารถสำรองจองโต๊ะได้มีห้องแอร์รับรองนะครับและที่ร้านบรรยากาศดีมุมถ่ายรูปเยอะมากครับผมจะถ่ายมุมไหนก็สวยนะเหลารวมทะเลครับผมแบบปลาร้าเข้มข้นเครื่องเขาแน่นมากเลยยำมาดูดิอันนี้แกงเลียงกุ้งนะแบบเครื่องแบบแน่นจัดเต็ม มีความหอม แอบเผ็ดด้วยนะปลาอินทรีทอดราดน้ำปลาโอ้โหดูมาน้ำราดเขาแซ่บๆเป็นไก่คั่วเกลือนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับนี่ ทอดมาแบบแห้งๆเลยฮะหนังไก่โคตรกรอบบรรยากาศที่ร้านดีมากครับผมช่วงเย็นใครมาแบบอากาศดีๆแบบนี้นั่งข้างนอกเลยฮะแนะนำอยู่ที่ร้านเกื้อครับ Restaurant and Cafe ครับผมร้านเปิด8โมงปิด3ทุ่มครับผมเปิดทุกวันยำเส้นโบราณครับเครื่องแบบแน่นๆนะครับผม กินข้าวกันครับ